สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย เป็นหนึ่งใน 21 แห่งที่ก่อกำเนิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนชาวไทยในถิ่นทุรกันดารและประชาชนทุกคนได้รับการดูแลเอาใจใส่ รักษาพยาบาลอย่างมีคุณภาพ โดยทั่วหน้าเสมอหน้ากัน นอกจากนี้ค่ะที่นี่ยังเป็นต้นแบบการรักษาด้านการแพทย์แผนไทยอย่างครบวงจร มีการลดใช้ยาแผนปัจจุบัน เพื่อการพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืน วันนี้เราจะมาติดตามรายละเอียดที่น่าสนใจของที่นี่กันค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย จังหวัดแพร่ เป็นโรงพยาบาลหนึ่งใน 21 แห่งที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารและยากลำบากต่อการเดินทางและการเข้าถึงของประชาชนในอดีต การพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงานต่อผู้ป่วยและประชาชนผู้ยากไร้ด้วยมาตรฐานและความรู้ที่ทันสมัยได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับโรงพยาบาลชุมชนอื่นๆที่ใกล้เคียงและทั้งประเทศ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะนายแพทย์เกรียงศักดิ์ธนอัศวนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการค่ะเล่าให้ฟังถึงบริบทของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัยให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยก็ได้รับก่อตั้งเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแห่งสุดท้ายของประเทศไทยเลยนะครับก็คือแห่งที่ 21 ก็เป็นหนึ่งใน 3 แห่งของภาคเหนือครับ
จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะอยากจะให้ท่านผอ.เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่ากว่าจะเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ดูแลพี่น้องประชาชนได้ขนาดนี้ค่ะ
ครับเริ่มแรกสุดเราก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาด 30 เตียงนะครับมีแต่แพทย์ทั่วไปในการให้บริการประมาณ 2-3 คนนะครับเราก็ได้มีการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการในด้านการแพทย์ทุกๆสาขาจนปัจจุบันนี้เรามีแพทย์เฉพาะทางมาปฏิบัติงานก็คือแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับในการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินมีแพทย์อายุรกรรมนะครับในการดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อนเราไม่ต้องส่งคนไข้ไปในโรงพยาบาลจังหวัดคนไข้ก็จะได้อยู่ใกล้บ้านใกล้ใจ และที่พิเศษคือเรามีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับที่จะดูแลเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอในทุกๆพื้นที่ครับ
ค่ะ นอกจากในเรื่องของการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันแล้วที่นี่ยังโดดเด่นในเรื่องของการแพทย์แผนไทยอีกด้วย ให้ผู้อำนวยการเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเนื่องจากเราได้รับมอบหมายจากทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางนะครับให้เป็นตัวแทนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในการเป็นโรงพยาบาลนำร่องด้านการแพทย์แผนไทยของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะได้มีการพัฒนาตั้งแต่ การให้บริการทุกๆมิติของการแพทย์แผนไทยทั้งตรวจรักษานะครับแบบผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกการดูแลผู้ป่วยในชุมชนการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังตลอดจนการผลิตยาสมุนไพรครับเราก็ได้มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกครับสนับสนุนให้กับ8จังหวัดของภาคเหนือและก็โรงพยาบาลอื่นๆรวมถึงเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด้วยครับ
ค่ะ แสดงว่าที่นี่สามารถผลิตสมุนไพรได้เองทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมคะอย่างวัตถุดิบคือเราเอาสมุนไพรในท้องถิ่นหรือว่าจากที่อื่นด้วย
ครับ ครับโดยหลักเราก็จะยึดเอาวัตถุดิบในพื้นที่เป็นหลักเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับแต่เราก็จะต้องมีการตรวจสอบสารสำคัญก่อนว่ามีปริมาณเพียงพอได้มาตรฐานส่วนไหนที่เราไม่สามารถหาได้เราก็จัดซื้อจากภาคเอกชนครับ
ค่ะ นอกจากจะผลิตแล้วก็ใช้ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ของเราแล้วมีการจำหน่ายหรือว่าแจกจ่ายไปที่อื่นไหมคะ
ครับเราก็สนับสนุนให้กับเครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งนะครับแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปของเขตสุขภาพที่ 1 ทั้ง 8 จังหวัดภาคเหนือนะครับ
ค่ะ อย่างถ้าประชาชนทั่วไปที่จะมารักษาที่นี่ค่ะ เขาสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการรักษาแบบแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าจะต้องมีคุณหมอพิจารณาก่อน
เราก็จะมีช anel ให้ประชาชนได้เข้ามาสอบถาม ว่าสามารถเลือกแนวทางการรักษาได้เลยครับเพราะว่าการแพทย์แผนไทยปัจจุบันก็เป็นการแพทย์ทางเลือกที่รับการยอมรับจากแพทยสภานะครับเราก็จะมีการคัดกรองโดยพยาบาลตึกผู้ป่วยนอกครับถ้าผู้ป่วยต้องการรักษาแบบแพทย์แผนไทยเราก็จะส่งพบแผนกแพทย์แผนไทยได้เลยครับ
แล้วที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่ามีผู้มารับบริการทั้งในอำเภอเด่นชัยในอำเภออื่นๆของจังหวัดแพร่รวมถึงเรามีเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์ก็จะมีผู้ป่วยจากต่างจังหวัดมารับบริการด้วยครับเพราะว่าแนวโน้มด้านการรักษาก็จะมีคนนิยมการแพทย์แผนไทยมากขึ้นครับ
คนไข้จะต้องมารักษาที่โรงพยาบาลเท่านั้น หรือว่ามีการจ่ายยาให้ญาติไปดูแลที่บ้านได้ด้วยคะ
อ๋อใน First Visit มาครั้งแรกเราก็จะแนะนำให้มาพบแพทย์ก่อนเราจะมีทีมสหวิชาชีพนะครับทั้งส่วนของแพทย์เภสัชกรพยาบาลและก็นักการแพทย์แผนไทยให้การตรวจคัดกรองนะครับประเมินผลแล้วก็ทดลองให้ยาแล้วก็จะมีการติดตาม อาจจะแนะนำให้ไปรับติดตามการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพราะเราสนับสนุนยาส่วนใหญ่ไปยังโรงพยาบาลทุกอำเภอในภาคเหนือครับตรงนี้เป็นนโยบายหลักของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางซึ่งมีท่านอาจารย์เกษมวัฒนชัยเป็นประธานท่านก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับอย่างในปีที่ผ่านมาเราก็ได้ผลิตยา ฟ้าทลายโจรร่วมกับทางโรงพยาบาลสายบุรีซึ่งเป็นยุพราชที่จังหวัดปัตตานีนะครับและโรงพยาบาลท่าฉางที่สุราษฎร์ธานีผลิตยาสมุนไพรแคปซูลฟ้าทลายโจร1 ล้านแคปซูลครับได้รับงบประมาณสนับสนุน 1,600,000 บาทจากมูลนิธิส่วนกลางในการส่งไปให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งและโรงพยาบาลอื่นๆภายในจังหวัดที่มีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตั้งอยู่ครับช่วยในการดูแลผู้ป่วยโควิดทั้งในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามครับ
เรียกได้ว่าที่นี่ก็เป็นต้นแบบของการแพทย์แผนไทยเลยนะคะ เนื่องจากพอมีการรักษาการแพทย์แผนไทยก็เป็นการลดใช้ยาแผนปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แผนปัจจุบันครับ
ลดค่าใช้จ่ายด้วยทั้งในเรื่องของทางโรงพยาบาลแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนนะคะ เป็นการพัฒนาสุขภาพอย่างยั่งยืน แล้วก็ให้ประชาชนได้รู้จักการพึ่งตนเอง
ครับ
ใช้ยาสมุนไพรที่มีในท้องถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่นั่นก็คือคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตท่านผู้อำนวยการไปดูอย่างละเอียดนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัย ให้บริการแพทย์แผนไทยคู่ขนานกับแพทย์แผนปัจจุบัน จนได้รับเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยต้นแบบ ที่ผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานโรงพยาบาลส่งเสริม และสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกในระดับดีเยี่ยม ปัจจุบันมีผู้เข้ารับบริการเฉลี่ยปีละ 15,000 ครั้ง การตรวจรักษาผู้ป่วยในแผนไทยจะมีการตรวจวินิจฉัยโรค โดยแพทย์แผนปัจจุบัน และส่งต่อให้แพทย์แผนไทย เพื่อปรุงยาสมุนไพรให้แก่ผู้ป่วย ลดการใช้ยาแผนปัจจุบัน เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย และการพึ่งตนเอง ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประชาชนและของประเทศ คุณหมอคะ คลินิกกัญชาของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเด่นชัยเปิดให้บริการนานหรือยังคะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วปีที่ 4 แล้วครับ
ค่ะ ตั้งแต่ที่เปิดมาค่ะ ประชาชนเข้ามารับบริการเยอะไหมคะ
เยอะครับ เพราะว่าเราเป็น โรงพยาบาล 1 ใน 3 ที่นำร่อง ในเขตสุขภาพที่ 1 และ 2 ของภาคเหนือครับ
ค่ะ
ก็จะมีคนมาใช้บริการจากต่างจังหวัดเยอะ
เรามีการพิจารณาคนไข้ยังไงบ้างคะว่าการที่เขาไม่สบายป่วยแล้วมาโรงพยาบาลค่ะ จะต้องได้เข้ารับบริการที่คลินิกกัญชา
ในกลุ่มที่จะได้รับบริการเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของคนไข้มะเร็ง คนไข้ ดูแลประคับประคองหรือคนไข้ palliative care ครับ
ค่ะ
แต่โรคอื่นๆเราก็ให้ตามข้อบ่งชี้ เช่นมีการไมเกรน มีอาการปวด กินอาหารไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ หรือนอนไม่หลับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือภาวะพวกโรคเครียด อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะคนไข้ที่มาค่ะเขาจะต้องไปในส่วนของ
ได้ครับใช่ครับ
OPD ผู้ป่วยนอกก่อนคุณหมอค่อยส่งมาที่นี่หรือว่าสามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ระบบของเราคือว่าถ้าคนไข้ที่อยู่ในเขตบริการเราอยู่แล้วนะครับสามารถลงทะเบียนแล้วก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ
อื ม
แต่กรณีถ้าเป็นคนไข้ที่ยังไม่เคยมารับบริการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยเนี่ยเราก็มีจุดให้ลงทะเบียนแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่คัดกรองเบื้องต้นก่อนว่ามีข้อบ่งชี้ในการให้ผลิตภัณฑ์กัญชาไหมถ้ามีเราก็จะแนะนำให้มาที่นี่ครับ
ค่ะอย่างกัญชาเนี่ยสามารถมาแปรรูปเป็นยาได้หลากหลายชนิดใช่ไหมคะ อย่างจริงๆแล้วมันรักษาอะไรได้บ้างคะกัญชา
ใช่ครับ ก็คือต้นกัญชาเนี่ยมีสารสำคัญหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกเอาคุณสมบัตินะครับแต่ละอย่างของที่อยู่ในต้นกัญชาเนี่ยมาผลิตเป็นยานะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็น น้ำมันกัญชาที่เป็นผลิตโดยตรงเลยแล้วก็เป็น ยาสำหรับแผนไทยนะครับซึ่งเป็นตำรับยาเข้ากัญชาก็คือมีกัญชาเป็นส่วนผสมหรือส่วนประกอบหนึ่ง ในตัวยาครับผมแล้วก็เพื่อจะให้มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไปครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกัญชาก็คือเป็นยารักษาโรคก็คือสามารถใช้ถูกต้องได้ตามกฎหมายใช้ในทางด้านการแพทย์แล้วแต่ว่าก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่เขาอาจจะปลูกเองหรือว่าใช้เองจริงๆแล้วเรามีวิธีแนะนำไหมคะว่าจริงๆถ้าจะต้องใช้อย่างถูกต้องค่ะต้องใช้แบบไหนคะ
ใช่ครับ เบื้องต้นนะครับแนะนำว่าอยากให้ผู้มารับบริการมาใช้ของที่ของโรงพยาบาลมากกว่านะครับเนาะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มายังมีคนไข้ส่วนหนึ่งที่ยังเข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็ไปใช้ของบริการเขาเรียกว่าน้ำมันกัญชาใต้ดินอะไรเงี้ยนะครับ
อื
ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมข้างในนะครับหมอแนะนำว่าให้มาเข้าที่ระบบของโรงพยาบาลรัฐซึ่งตอนนี้มีทั่วประเทศอยู่แล้วครับผม
ม แล้วที่นี่เปิดทุกวันไหมคะคุณหมอ
เบื้องต้นของเราเนี่ยคลินิกกัญชาเนี่ยเปิด2วันครับก็คือทุกวันศุกร์จะเป็นคนไข้รายใหม่ครับผมแล้วก็วันพุธเนี่ยจะเป็นคนไข้รายเก่าครับ
ค่ะงั้นเราไปฟังความคิดเห็นของคนไข้ที่มาใช้บริการที่คลินิกกัญชาที่นี่กันค่ะ
ผมเป็นไมเกรนเรื้อรัง รู้จักสื่อจากโทรศัพท์ว่าทางโรงพยาบาลยุพราชเด่นชัยมีบริการแพทย์ แผนไทยเรื่องกัญชาก็มาตรวจแล้วก็รับน้ำมันกัญชาที่นี่ ก็อาการผมเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ปัจจุบันนี้ลืมไปละที่เคยปวดนี่นะจะมีบางครั้งมีงานเครียดๆมันก็จะมีบ้างเป็นนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าเทียบแล้วเหมือนเกิดใหม่ ตอนนี้เรามีโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ มีสารสกัดจากกัญชาที่ถูกต้องตามกระบวนการการรักษาที่นี่ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้นไม่ส่งเสริมให้ไปใช้ของข้างนอก
เราสังเกตอาการว่าเอ๊ะคุณแม่เริ่มใส่เครื่องปรุงผิดก็พอสุดท้ายก็หลายครั้งหลายครั้งแล้วเอ๊ะแน่น่าจะเริ่มเป็นความจำเสื่อมละครั้งแรกนี่เราพาไปรักษาที่แพทย์แผนปัจจุบันที่คลินิกนะคะปรากฏว่า คุณแม่แพ้ยาก็เลยพามาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะแล้วก็มาปรึกษาคุณหมออารมณ์ดีขึ้นจากที่อารมณ์เกรี้ยวกราดค่ะก็ผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับดีขึ้นถามว่าความจำดีขึ้นมาไหมไม่หนักไปกว่าเดิมเหมือนจะทรงๆก็อยากจะฝากไว้สำหรับ ผู้ป่วยนะคะที่มี คุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีญาติที่ลักษณะเคสเดียวกันนะคะหรือว่าลักษณะอื่นที่กัญชาเนี่ยสามารถช่วยได้ค่ะคลินิกกัญชาของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะ ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับคนจังหวัดแพร่เพราะว่ายังมีหลายๆคนที่อาจจะไม่ทราบนะคะแล้วก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะที่ให้บริการ คนไข้ด้วยดีแล้วก็คุณแม่ตลอดมา
และตรงที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นที่ที่ผลิตสมุนไพรเลยซึ่งไม่ใช่เฉพาะกัญชาอย่างเดียวยังมีสมุนไพรอื่นๆด้วยเดี๋ยวให้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังเลยค่ะถึงขั้นตอนการทำงานของที่นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนะคะเราก็เป็นแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP นะคะ1ใน 5 แห่งของภาคเหนือนะคะโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มีการผลิตทั้งในส่วนของยาสมุนไพรแล้วก็ในส่วนของตำรับข้าวกัญชา ทั้งหมดคือ 42 ตำรับมีส่วนของยาสมุนไพรอยู่ทั้งหมด 34 ตำรับแล้วก็ยาเข้ากัญชาอีกทั้งหมด 8 ตำรับนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่ทางโรงพยาบาลนะคะนำมาผลิตก็จะนำมาจากกลุ่มผู้ปลูกซึ่งกลุ่มผู้ปลูกของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ปลูกที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่เรามีการพัฒนามาตรฐานให้ผ่าน GAP เพราะว่าสถานที่ผลิตของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยเนี่ยก็คือผ่านมาตรฐาน GMP WHO นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ยาที่เราทำเนี่ยมีหลายรูปแบบอย่างเช่นตำรับของยาผงเช่นสุขไสยาสน์ทัพยาธิคุณนะคะแล้วก็ตำรับของยาแคปซูลนะคะอย่างเช่นตัวของแก้ลมแก้เส้นแก้สันทคาตก่อนแห้งนะคะแล้วก็ทำลายพระสุเมนรวมถึงตำรับของยาน้ำมันนะคะก็คือตำรับน้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชานะคะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าที่นี่ครบจบเลยนะคะในขั้นตอนการผลิตนะคะเพราะว่าวัตถุดิบที่เอามาก็ได้รับมาตรฐานทั้งขั้นตอนการปลูกการเก็บเกี่ยวผ่านมาตรฐานแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงพื้นที่มาถึงแม่จั๊วนั่นเองค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะมีการปลูกพืชสมุนไพรแล้วก็กัญชาค่ะอยากจะให้ผอ.ได้เล่าถึงที่นี่ให้ฟังหน่อยค่ะว่าก่อนที่จะมีการปลูกพืชสมุนไพรที่นี่ส่วนมากพี่น้องแถวนี้เขาประกอบอาชีพอะไรคะ
พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นความรับผิดชอบของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีตำบลแม่จั๊วนะคะ ประชาชน คนในพื้นที่เนี่ยก็จะมีอาชีพส่วนหนึ่งก็คือค้าขายแล้วก็ทำเกษตรกรรมอยู่แล้วค่ะเราได้รับนโยบายของทางจังหวัดในเรื่องของการปลูกกัญชาทางการแพทย์ก็จึงเกิดความร่วมมือระหว่างสถานีอนามัยแล้วก็วิสาหกิจชุมชนทำ MOU กันค่ะในส่วนของการที่จะปลูกกัญชาทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะก็เลยทำให้ที่นี่นะคะกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมที่ชาวบ้านจะได้มีส่วนร่วมในการผลิตสมุนไพรนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่นี่ค่ะมีการปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูกสมุนไพรทั้งที่หายากแล้วก็สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานแล้วก็สมุนไพรในเชิงของตำรับที่เราจะมาใช้ ในผู้ป่วยเฉพาะรายนะคะซึ่งน้องแพทย์แผนไทยก็จะมีปรุงยาเฉพาะรายให้กับผู้ป่วยของเรา
ถามคุณหมอนะคะว่าหลังจากที่มีการใช้แผนไทยแล้วใช้ยาสมุนไพรต่างๆเป็นการลดการใช้ยาปัจจุบันแล้วก็ทำให้สุขภาพของประชาชนดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็ยกตัวอย่างนะคะ เรามี การใช้ยาเพื่อทดแทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมียาแก้ปวดค่ะ เราก็ใช้สมุนไพรเป็นยาเถาวัลย์เปรียงนะคะ เข้ามาเป็นยาทดแทนค่ะ พวกยาหม่องค่ะ ก็ทดแทนยาบามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไซโคเวียค่ะก็ทดแทนเป็นทิงเจอร์เสลดพังพรค่ะ นอกจากนี้เราก็ให้บริการทางด้านหัตถการนะคะ นวดอบประคบสามารถลดกลุ่มที่มีอาการปวดลดลง ตอนนี้เราก็เริ่มทำคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะ โดยที่เราได้รับสนับสนุนยาที่เป็นสูตรตำรับของกัญชา ได้แก่ยาสุกสายญาติค่ะ แล้วก็ยาทำลายพระสุเมรุนะคะ มาใช้ให้กับผู้ป่วยในชุมชน
สุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ผอ.ได้พูดถึงทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะว่าได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างกับวิสาหกิจชุมชนที่นี่ค่ะ
ในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนะคะซึ่งถือว่าเป็น แม่ข่ายของเรานะคะแล้วก็เป็นกำลังหลักในการที่ส่งเสริมในเรื่องของวิชาการค่ะและมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวแล้วก็มีแพทย์ดูแลเรื่องระบบของเรื่องของกัญชาโดยเฉพาะที่คอยให้คำแนะนำทางวิสาหกิจชุมชนค่ะแล้วก็ในส่วนของสนับสนุนในเรื่องของยาคืนเข้ามาสู่ในชุมชนให้เราด้วยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของการสนับสนุนจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยค่ะซึ่งรายละเอียดอื่นๆเนี่ยท่านสนับสนุนเยอะมากแต่ว่าหลักๆคือท่านส่งเสริมในเรื่องของทั้งวิชาการทั้งงบประมาณในส่วนของที่จะพัฒนาอื่นๆด้วยค่ะ
จากการที่ นโยบายในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ทางวิสาหกิจชุมชนร่วมกับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินวมินทร์เนี่ยนะครับ ได้มาให้ข้อมูลในเรื่องของการปลูกกัญชาทางการแพทย์นะครับในการรวมกลุ่มของวิสาหกิจเนี่ยเราได้เชิญชวนนะครับ สมาชิกที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับให้สมาชิกที่อยู่ในหมู่บ้านรวมกลุ่มกับคณะกรรมการทั้งหมดนะครับในการที่จะ เป็นกลุ่มนะครับตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ 93 คน เพื่อที่จะมาร่วมในการดำเนินการกิจกรรมตรงนี้โดยเป็นรูปของคณะกรรมการนะครับ
ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขก็มีนโยบายให้ประชาชนเข้าถึงการใช้กัญชาและสมุนไพรทางการแพทย์ได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้กับวิสาหกิจชุมชนต่างๆ เพื่อเพาะปลูกกัญชาให้เหมาะสมกับพื้นที่ ขณะเดียวกันยังเป็นการต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชนดำเนินการได้อย่างถูกต้อง ถูกกฎหมาย เก็บเกี่ยวผลผลิตส่งให้กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนำไปผลิตเป็นน้ำมันกัญชา และใช้เป็นส่วนประกอบในตำรับยาทางการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน คุณผู้ชมคะ ถึงแม้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย จะตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่ด้วยความมุ่งมั่นการทุ่มเทการทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มกำลังของเจ้าหน้าที่ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกร โดยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นที่พึ่งของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ยามเจ็บไข้ได้ป่วย สามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องเดินทางไปรักษาไกลบ้าน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ